สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Toyota vios 1.5S ปี 2013 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะ ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยๆเลย ยังไม่ได้ทำการล้างปรับสภาพใดๆเลยนะคะ คันนี้เพิ่งขับเข้ามาถึงที่บริษัทเมื่อวานเย็นเองนะคะ ตอนนี้ Fang ถ่ายประมาณ 8 โมงนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 8 โมงนะ คันนี้นะคะรอทำการล้างนะคะ แล้วก็ปรับสภาพนะ นี่สวยๆเลย คันนี้สวยๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหาอยู่ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน 2กไก่สเสือ 9476 กรุงเทพมหานครค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ติดตั้งสเกิร์ตหน้ามานะคะ หล่อๆเลย คันนี้นะคะ มีสเกิร์ตหน้ามาหล่อๆเลยนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย ยางปี 20 ค่ะ คันนี้ได้เป็นยางปี 20 นะคะ ลูกค้า กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย แล้วก็มีคิ้วกันสาดนะคะ ติดคิ้วกันสาดติดฟิล์ม มาพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคันนี้ รับประกันนะคะ ถ้าได้ทำการปรับสภาพนะคะ ทำสปา สวยแน่นอนค่ะ คันนี้รับประกันเลยว่าสวยแน่นอน ในส่วนของด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้ายนะคะ LED มาพร้อมกับไฟทับทิมค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดนะคะ นี่ เจ้าของเดิมนะคะ ได้ทำการติดตั้งนะคะ สปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ หล่อๆเลย ติดตั้งสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะคะ คันนี้ ลูกค้านะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ คันนี้สวยๆหล่อๆเลยค่ะ ด้านในนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง หน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย แล้วก็แอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเบาะเงาๆเลยนะคะ อันนี้ถ่ายแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลย ภายในนะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ ได้เป็นระบบ Engine Start ด้วยนะคะ หัวน็อตนะคะสวยๆเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถูไขเลย น็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ ราคา 349,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะคันนี้ กระจกแท้เดิมนะคะ จากโรงงานทุกบาน มาพร้อมกับระบบกุญแจคีย์เลสนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะคันนี้ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เบาะสวยๆเลยนะคะ เบาะยังคงสวยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะทำการปรับสภาพให้นะคะ ลูกค้า ปรับสภาพฟรีนะคะ เก็บงานฟรี รับประกันเลยนะคะคันนี้ถ้าเก็บงานนะคะ ปรับสภาพใหม่ทำสปารถใหม่ รับประกันเลยว่าสวยแน่นอน ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เป็นตัว 1.5S ปี 2013 นะคะ ราคา 349,000 บาทนะคะ คันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยๆเลย รถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ คันนี้รับประกันเลยไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ อันนี้สภาพเพิ่งขับเข้ามาถึงบริษัทเมื่อวานเย็นนะคะ ยังไม่ได้ทำการล้างนะคะ ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย เดี๋ยว Fang พามาดูในส่วนของด้านหลังแล้วก็ ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันต่อเลยนะคะ Fang พาดูหัวน็อตก่อนเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยถูไขเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลย รอยเชื่อมนะคะ รอยเชื่อมแนบสนิทนะคะ รอยเชื่อมจากโรงงาน แนบสนิทนะคะ เม็ดอาร์กลมๆสวยๆเลยนะคะ ด้านในนะคะ กว้างๆเลย มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ ลูกค้า เครื่องมือแม่แรงนะคะ เรามีให้ครบเลยนะ โครงสร้างเดิมนะคะอันนี้รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ รอยซีลเดิมโรงงานนะคะ รับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนค่ะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะคันนี้ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ พาดูคันหน้าก่อนเลย หัวน็อตนะคะ สวยๆเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ รับประกันเลย เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ไม่มีไหลมีเยิ้มค่ะ สติกเกอร์มอก.จากโรงงานนะคะ ก็ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆเลย เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยถูไขน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ ทุกจุดนะคะ เดิมหมดนะคะ ลูกค้ารับประกันเลยค่ะ คันนี้เดิมหมดไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะ คันนี้สวยๆเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหาอยู่ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริง ได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะคะ มาเช็คเครดิตได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ